ผู้ประพฤติปฏิบัติ เพิ่นทิ้งออกมาเบิดเนาะ แต่ว่าเฮาคุมื้อนี้ เฮาสิเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าแล่นหาสมบัติทั้งโลก โดยถิ่มอริยทรัพย์ ควรจะสร้างอริยทรัพย์ภายในให้มันเกิดขึ้น สมบัติของทางธรรม มันสิมีค่ามากมายมหาศาล เปรียบกับมูลค่าทรัพย์สินทั้งโลก มากมายปานใดก็มาเปรียบบ่ได้ ในความสงบ ความร่มเย็นในจิตในใจนี่ เฮาควรจะแสวงหาสิ่งเหล่านี้นั่นนะ เอ้า ก็มีปากมีท้องสิกินนั่นเด้ เฮ็ดจั่งใด เอ้า ก็กินมันไป หามันไป บ่ให้สอนให้หนีจากมวลนี่ใด สอนให้อยู่กับมันให้เป็นนั่นนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นยังสอนให้ขยันพุ้นตั๊ว ความเพียร ความขยัน ความอดทน สถาบันการศึกษาทั้งโลกบ่มีเด้ วิชาขยัน วิชาความเพียร บ่มีเด้ พุทธเจ้าเพิ่นสอน สอนบอกเบิดคุอย่าง ฆราวาสควรประพฤติจั่งใด โลกนี่เฮาแวะมาพักชั่วครู่ชั่วยาม อยู่จั่งใดสิมีความสุขกับมัน สมบัติสิ่งของมวลหมู่นี้ มันบ่ได้ฮักได้ถนอมเฮาเด้ เฮาต้องฮักต้องถนอมมัน ฮักคือเก็บกำเมี้ยนไว้ให้มิดชิด บ่ให้ตกหล่น บ่ให้โจรลักขโมยได้นะ เมี้ยนให้ดี รักษาให้ดี ใช้จ่ายเพิ่นก็บอกวิธีใช้จ่ายพร้อม อย่าสุรุ่ยสุร่าย ถ้าบุคคลใดใช้สตรีผู้มีความสุรุ่ยสุร่ายให้ความเป็นใหญ่เป็นแม่บ้าน ฐานะก็สิมีแต่สิตกต่ำลงไปเรื่อย เงินทองก็สิหดหายไปเรื่อย หามาได้ก็บ่ยัง เฮาไปตั้งผู้หญิงที่มีความสุรุ่ยสุร่ายเป็นแม่บ้านแม่เฮือนนะ ถ้าครอบครัวใดตั้งผู้ชายบุรุษผู้มีความสุรุ่ยสุร่ายเป็นผู้นำเป็นพ่อบ้าน ครอบครัวก็สิขาดๆเขินๆ เงินทองก็สิขาดเขิน ใช้จ่ายบ่พอเพียง เพราะว่าสุรุ่ยสุร่าย ขี้เกียจขี้คร้านนั่นเด้ โอ้ เพิ่นสอนละเอียดละเมียดละไมแท้เด้ องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถาบันทั้งโลกบ่มีดอกผู้ที่สอนให้ละเอียดละออลงไปในจิตในใจปานนี้นะ มีแต่ทางพุทธศาสนา เพิ่นยังวางหลักไว้ว่าไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ถ้าเจริญด้วยอิทธิบาทสี่ มีแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ มีฉันทะ มีใจชอบ มีใจรักในสิ่งที่ตนทำนะ บ่เป็นคนทอดทิ้ง บ่เป็นคนทอดธุระ จิตใจจดจ่อบ่ว่างเฉยในสิ่งที่ตนทำ นี่เฮาให้บอก โอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งเฮ็ด เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งทำ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งไป เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งไป โดยที่เฮาบ่รู้จักว่า จักมื้อใดเฮาสินอนแล้วบ่ตื่น <laughs> คือเพิ่นใส่บาตรมื้อเช้า จักมื้อใดเฮาสิไปนำรถนำถนนหนทาง สัญจรไปมาสิเกิดอุบัติเหตุ นอนโอดโอยอยู่โรงพยาบาล แข้งขาหายไปจั่งซี้ เฮาบ่รู้จัก เพิ่นยังว่าบุคคลผู้ประมาทคือบุคคลผู้ตายแล้วนั่นนะ มีโอกาสสิพลาดพลั้งเผลอเลออยู่ตลอดเวลา โลกนี้มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน โลกคือหยัง เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องโลกคือจักรวาลดอก โลกคือหมู่สัตว์ทั้งหลาย โลกคือสกลร่างกายของเฮา มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน เพิ่นเรียกว่า คำบ่เที่ยงแท้แน่นอน มันก็เป็นไปเพื่อแตกดับในที่สุดติล่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ในเบื้องต้น แปรปรวนไปในท่ามกลาง แตกดับไปในที่สุด นั่น ถ้าเฮายังมัวประมาทเลินเล่ออยู่ โอ้ย ลำบากแล้ว แม่ออกแม่ตนเอ้ย พิจารณาเบิ่ง เพิ่นจั่งว่า ฟังธรรม ฟังเทศน์นี่ ให้เอามาเบิ่งใจเจ้าของ เบิ่งรูปพรรณสัณฐานเจ้าของ มันแม่นความเพิ่นบ่น้อ แม่นอยู่เด้แหล้วน้อ แต่กี้กูก็เป็นเด็กน้อย กูก็เฒ่าแล้วเด้บัด แต่กี้ผู้นั้นก็เอิ้นกูอีนั่นอีนี่ บาดคุมื้อนี้ก็เอิ้น ใหญ่ขึ้นมาก็เอิ้นนางนั่นนางนี่ แล้วเขาก็ประกาศ ใหญ่ขึ้นมาอีก บาดเขาก็ประกาศทางหอกระจายข่าวแหละบาด ผู้นำชุมชนก็เปิดประกาศ นางสาวนั่น นางสาวนี่ นางนั่น นางนี่ ประกาศเฮ็ดหยัง ประกาศไปตรวจเบาหวาน อสม. หมอก็ออกมาตรวจอยู่ศาลากลางบ้าน นี่ มันก็เป็นไปจั่งซั้น เฮาคิดเบิ่ง มันก็เห็น เฮาเห็นอยู่แล้วนะ ขนาดว่ามันเปลี่ยนช้าเติบใดนี่ จั่งสิมาเป็นหนุ่ม เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้สูงวัยนี่ มันเปลี่ยนมาจัก มันบ่แม่นสิได้ง่ายๆ เด้ เคยเว้าให้ฟังอยู่ 60 ปีพุ้นเด้ จั่งได้คำว่าผู้เฒ่า <laughs> สังคมเขาจึงยอมรับเฮาว่าเป็นผู้เฒ่า มีสวัสดิการมอบส่งให้พร้อม มีเงินร่ำเงินเดือนให้กินพร้อม ผู้ที่มี เป็นบุคคลที่มีคุณค่าพร้อมเด้ 60 ปีจั่งได้มา หลายคนหลายชีวิตเป็นล้านๆ บ่มีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่งคำว่าผู้เฒ่าเด้ อายุบ่เท่าใดก็ล่วงพลอยล่วงพลอยไป พิจารณาเบิ่งดีๆนะ เห็นไปจั่งซั้นใด บ่แม่นว่าฟังเทศน์แล้วมันสิหอบอุ้มเฮาไป มันต้องฟังเทศน์ มันต้องมาเปลี่ยนอุปนิสัย เปลี่ยนการกระทำของเฮา เปลี่ยนในลักษณะนี้ เปลี่ยนเป็นทิศทางที่มันเป็นประโยชน์เกื้อกูลให้มันสุขสมบูรณ์ด้วยสติปัญญาในจิตในใจเฮาพู้นแหล้ว เห็นจั่งซั้น เอา ฟังแล้วเข้าใจบ่ล่ะ สีกาปุน <laughs> ถึงลึงอยู่คือจั่งเข้าใจ ก็เอาไปคิดแนวใด เอา